ทีปราศัยใหญ่ และพบปะพี่น้องประชาชนของพรรคเพื่อไทยในภูมิภาคต่างๆนะครับ ซึ่งจากการที่เราทำงานกันมาหลายต่อหลายเวทีล่าสุดก็ในพื้นที่ภาคอีสานโดยเฉพาะอีสานใต้ ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีทั้งในทางปริมาณและคุณภาพ ในทางปริมาณก็อย่างที่ท่านสื่อมวลชนซึ่งได้ร่วมคณะ ของพรรคเพื่อไทย ไปในพื้นที่ด้วย ก็จะพบว่า มีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจร่วมรับฟังแนวคิดรับฟังนโยบายและแสดงออกซึ่งการสนับสนุนพรรคเพื่อไทย อย่างเนืองแน่นล้นหลาม ในเชิงคุณภาพ ทีมงานของพรรคได้ ติดตาม ตรวจสอบกับว่าที่ผู้สมัครแต่ละคนแต่ละเขตหลังจากที่เราได้จัดเวทีปราศัยไปแล้ว ก็พบว่า กระแสความนิยมกระแสการตอบรับของพรรคก็ขยับตัวสูงขึ้น แล้วก็ยังคงเป็นที่รอคอย สำหรับนโยบายชุดสำคัญ ซึ่งหลายต่อหลายท่านในพรรคได้ประกาศเอาไว้ ว่า ในช่วงอีกไม่นานนี้ อย่างช้าที่สุดก็หลังยุบสภา จะมีการประกาศนโยบายชุดสำคัญดังกล่าวทันที ขณะนี้พี่น้องประชาชนทราบข่าวเขาก็เฝ้ารอนะครับ อย่างไรก็ตามในสุดสัปดาห์นี้คือวันเสาร์ที่ 11 และอาทิตย์ที่ 12 มีนาคม คณะของพรรคเพื่อไทยก็จะเดินทางลงพื้นที่ ในพื้นที่ ภาคเหนือตอนล่าง จังหวัดพิจิตร จังหวัดพิษณุโลก 2 จังหวัด จะตั้งเวทีปราศัยกับพี่น้องประชาชน 3 เวที นอกเหนือจากนโยบาย นอกเหนือจากเนื้อหาสาระ เรื่อง การทำงานการแก้ปัญหากับพี่น้องประชาชน ซึ่งพรรคเพื่อไทยจะนำเสนอเป็นประเด็นหลักบนเวที ทั้ง เรื่องราคาพืชผลการเกษตร ทั้งเรื่อง การบริหารจัดการน้ำ และเรื่องสำคัญอื่นๆไฮไลท์ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นที่สนใจของประชาชน และสื่อมวลชน ในคราวนี้ ก็คือจะเป็นเวทีปราศัยแรก ที่ คุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย กับคุณเศรษฐาทวีสิน ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย จะขึ้นเวทีปราศัยพร้อมกัน จะปรากฏตัว ต่อพี่น้องประชาชนในทุกเวทีทั้ง3เวที2จังหวัดนะครับ คณะของพรรคเพื่อไทยชุดใหญ่ จะเดินทางออกจากกรุงเทพมหานคร ในวันที่ 11 มีนาคม นำโดยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว คุณแพทองธารหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยคุณเศรษฐาประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย แล้วก็ยังมี อาจารย์ชูศักดิ์สิรินิน รองหัวหน้าพรรค คุณสุทินคลังแสงรองหัวหน้าพรรค คุณจาตุรนต์ฉายแสงอดีตรักษาการหัวหน้าพรรคไทยรักไทย คุณสุธรรมแสงประทุม อดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงแกนนำคนสำคัญของพรรคอีกท่านหนึ่ง และก็ผมณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะครับจะทำหน้าที่ สับเปลี่ยนกันปราศัยบนเวที กับพี่น้องประชาชนทั้ง3เวที ในวันที่ 11 มีนาคมนะครับไปถึงพิจิตร เราจะเข้าสักการะหลวงพ่อเพชร ที่วัดท่าหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของคนพิจิตร ที่ประชาชนทั้งในพื้นที่ และก็พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ให้การเคารพบูชามาโดยตลอดนะครับ เสร็จจากตรงนั้น ก็จะเดินทางไปเปิดเวทีปราศัยใหญ่ ที่สนามวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร เวทีใหญ่ก็จะมีการถ่ายทอดสด ทาง Facebook Live ทาง YouTube และทุกช่องทาง โซเชียลมีเดียของพรรค ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกา ก็อย่างที่เรียนนะครับนายแพทย์ชลน่านคุณแพทองธารคุณเศรษฐา อาจารย์ชูศักดิ์ในฐานะ ลูกหลานชาวจังหวัดพิจิตรก็จะขึ้นเวทีที่บ้านเกิดด้วย คุณสุธรรมแสงประทุม และก็ผม จะขึ้นเวทีที่นั่นนะครับ เสร็จจากจังหวัดพิจิตร ในเช้าของวันที่ 12 มีนาคม ก็จะมีกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเช้าที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเข้าสักการะ หลวงพ่อพระพุทธชินราชที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือวัดใหญ่ หลวงพ่อพระพุทธชินราชก็อย่างที่เรียนนะครับพุทธศาสนิกชน ทั่วประเทศ ให้การเคารพบูชาสักการะต่อเนื่องยาวนานมานะครับ เสร็จจากวัดใหญ่ ก็จะเดินทางไปเปิดเวทีปราศัยเวทีแรกของวันที่ 12 ที่ อาคารวังเป็ดร่วมใจวัดวังเป็ดอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก ผู้ปราศัยบนเวทีก็จะมีทั้งนายแพทย์ชลน่าน คุณแพทองธารคุณเศรษฐาคุณจาตุรนต์ฉายแสงคุณสุธรรมแสงประทุมและก็ผมนะครับ เสร็จจากอำเภอบางระกำ จะเดินทางกลับเข้ามาที่ อำเภอเมืองนะครับจะมีการเปิดเวทีปราศัย ในช่วงเย็น ที่สวนกลางเมือง อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก นายแพทย์ชลน่านคุณแพทองธารคุณเศรษฐาคุณจาตุรนต์ฉายแสงคุณสุทินคลังแสงสองแสงเลยนะฮะ แล้วก็ผมณัฐวุฒิ ใสยเกื้อน่าจะมีอีกแสงหนึ่ง ก็จะขึ้นเวทีปราศัยนะครับถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกา หลังจากนั้นก็ถือว่าเป็นการเสร็จภารกิจสำหรับ2วันในเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง แล้วก็ในสัปดาห์ถัดไปนะครับจะมีโปรแกรมลงพื้นที่ ทั้งของคุณเศรษฐาทวีสินซึ่ง ส่วนใหญ่สัปดาห์หน้า จะใช้เวลาลงพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครเป็นหลัก ก็จะไปกันในหลายๆเขตนะครับกำหนดการชัดเจนจะเป็นอย่างไร ทีมงานจะสรุปให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของคุณแพทองธาร บางพื้นที่ก็คงจะ ไปร่วมพบปะพี่น้องประชาชนกับคุณเศรษฐาด้วย แล้วก็ยังคงจะเดินหน้าขึ้นเวทีปราศัยในช่วงสุดสัปดาห์ เช่นเดิมนะครับ ก็มีคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะสัปดาห์หน้าเนี่ย มันวันที่ 18-19 มีนาแล้ว มันจะคาบเกี่ยวยุบสภาหรือยัง ในวันเสาร์อาทิตย์ถัดไปจากนี้ ก็ต้องเรียนว่าพรรคเพื่อไทย เราไม่ได้มองที่จุดนั้นนะครับการยุบสภาเป็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่สำหรับพรรคเพื่อไทยเราพร้อมทุกวัน ในการลงสนามเลือกตั้ง แล้วก็จะกำหนดโปรแกรมของเรา ตามแผนตามยุทธศาสตร์ที่ได้วางเอาไว้ ยุบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแต่เราจะลงพบพี่น้องประชาชนทุกวัน เวทีปราศัยก็จะมีต่อเนื่องกันไปนะครับ การลงพื้นที่ของคุณเศรษฐาเมื่อวานนี้ ใน เขตคลองเตย ได้มีโอกาสพบปะกับพี่น้องประชาชน ในชุมชน คลองเตยนะครับก็พบว่าแม้ว่าคุณเศรษฐาจะเป็นบุคลากรหน้าใหม่ สำหรับเวทีการเมือง แต่ก็ได้รับความสนใจได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี แล้วก็เชื่อว่าในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ ก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้ง คุณเศรษฐาก็จะ เดินพบปะพี่น้องประชาชน แล้วก็จะเป็นที่รู้จัก เป็นที่ตอบรับแล้วก็มีเวที ในการนำเสนอแนวคิดนำเสนอมุมมองในการแก้ปัญหาบ้านเมืองโดยเฉพาะมิติทางด้านเศรษฐกิจ กันอย่างครบถ้วน สำหรับผู้คนทุกกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการนักธุรกิจคนหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ หรือว่าผู้ใช้แรงงานในชุมชนเมือง เกษตรกรในส่วนภูมิภาค ก็จะครบถ้วนตรงนี้ ซึ่งก็จะทำงานควบคู่ไปกับคุณแพทองธาร ที่ใครจะมาถามผมว่าวันไหนคือวันกำหนดหยุดพัก การทำหน้าที่ของคุณแพทองธาร นี่เป็นปัญหาที่ผมตอบไม่ได้แล้วก็ไม่มีใครตอบได้เพราะว่า เธอยังยืนยันทุกวัน ว่าจะเดินหน้าไปจนกว่าจะ มีสภาวะร่างกายที่ไม่สามารถจะออกพบปะพี่น้องประชาชนได้นะครับ เพราะฉะนั้นนับจากนี้ไปพี่น้องประชาชนก็จะได้เห็นทีมพรรคเพื่อไทย ในสภาพที่สมบูรณ์ มากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับขณะนี้ ทีมว่าที่แคนดิเดตนายกสื่อมวลชนประชาชนก็มีการคาดการณ์กันไปต่างๆนานาอันนี้ต้องรอข้อสรุปกรรมการบริหารทีมเศรษฐกิจ ก็ได้มีการประชุม มีการหาข้อสรุปในเชิงนโยบายหลายต่อหลายเรื่อง ซึ่งจะได้ประกาศให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบ ถ้าผมจะพูดก็เชื่อว่าไม่เกินเลยความจริงไปนักละครับที่จะบอกว่า องคาพยพของพรรคเพื่อไทย แสดงความพร้อม สูงสุด เมื่อเทียบกับทุกพรรคในเวลานี้ และถ้าทุกคนเห็นตรงกันว่าปัญหาเร่งด่วนสำคัญที่สุดของประเทศคือปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องความเป็นอยู่เรื่องปากท้องของประชาชนทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย ก็มีความเข้มแข็ง มีความชัดเจนทั้งในแง่ตัวบุคลากร ความรู้ความสามารถและประสบการณ์เป็นที่ประจักษ์ของสังคม มากที่สุดเช่นเดียวกัน เราก็เชื่อว่าการเดินหน้าไปสู่เป้าหมายแลนด์สไลด์จะได้รับการ สนองตอบเป็นอย่างดีจากประชาชนในที่สุดนะครับ อันนี้เป็น ประเด็นที่จะเล่าให้ท่านสื่อมวลชนฟังทั้งหมด มีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีก็ถือว่าครบถ้วนนะครับขอบคุณท่านสื่อมวลชนครับ